สวัสดีครับ หลังจากครั้งก่อนนี้นะครับ พี่หาวลง topic นี้ลงไปนะครับ เป็นรูปของ Pangjee ที่เป็นโทนสีแบบอ, ออก เหลืองๆ อมส้มๆ นิดๆ นะครับ แล้วก็เหมือนกับ saturate มันน้อยๆ หน่อยอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งมันก็เหมาะกับภาพแนวๆนี้นะ หลายๆคนก็ชอบ แล้วพี่หาวก็สัญญาว่า เออ เดี๋ยวพี่หาวจะทำเป็น preset เอาไว้ให้นะครับ แต่พี่หาวขอผิดสัญญานิดนึงนะครับ ไม่อยากทำให้ละนะ อยากให้ได้ ทำเองนะครับ แต่พี่หาวจะคอยไกด์ให้ เพราะว่าถ้าเกิดว่าพี่หาวทำ preset ไว้ให้โหลดเนาะ แล้วเดี๋ยวพอถึงเวลาโหลดไปใช้แล้วก็ไม่มีความรู้อะไรเลย ก็เหมือนกับกด auto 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 ไป มันก็จะไม่ได้อะไรขึ้นมานะครับ พี่หาวก็ขอผิดสัญญาแล้วกันนะ จะทำเป็น preset ให้ แต่ว่าต้องทำตามแล้วก็ไป save เป็น preset ของตัวเองนะครับ อ่ะ มาเริ่มกันเลยนะ เดี๋ยวพี่หาวเข้าไปที่ Aperture ก่อน อันนี้นะครับ พี่หาวจะทำให้ สอง อย่างเลยนะ ทำทั้ง Aperture แล้วก็ทำทั้ง Photoshop ให้นะครับ อ่ะ ก่อนอื่นมาดูรูปนี้ก่อนนะครับ เปรียบเทียบกัน สอง รูป พี่หาวขอเข้า full screen mode นิดนึง อ่า อ่า รูปทางซ้ายเป็นรูปที่ทำเสร็จแล้วนะครับ อ่า เป็นรูป Peach เนี่ยครับ ส่วนรูปอันนี้เป็นรูป Master มันเป็นแบบนี้นะ รูปแนวนี้นะครับ มันจะเหมาะกับภาพที่เป็นโทนสว่างๆนะครับ มีไฮไลท์ค่อนข้างเยอะหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะทำให้ออกมาแล้วดูนุ่มนวลสวยงามนะ ทีนี้มาเริ่มกันเลย อ่ะ พี่หาวกลับไปก่อน แล้วก็เลือกรูปเดียวนะ เราจะเริ่มยังไงนะครับ ตัวนี้เนี่ยนะครับ ถ้าดูแล้วเนี่ยก็คือมันจะออกอมเหลืองๆนิดนึงนะครับ พี่หาวจะให้เข้าไปที่ตัว curve นะครับ แต่ว่าเลือกเป็น red green blue เข้าไปทีละ step นะครับ เรื่อง red ก่อนนะครับ พี่หาวจะให้มันติดสีแดงนิดนึงทางฝั่งไฮไลท์นะครับ เนี่ยนะนะพี่หาวดึงลงมานิดนึง แล้วก็ติดสีเขียวนะแดงกับเขียวมันก็จะอมเหลืองๆใช่ไหมครับ ในฝั่งไฮไลท์เห็นไหมครับ มันจะเริ่มเหลืองๆแล้วนะ เขียวตรงฝั่ง shadow ไม่ต้องนะครับ ส่วน blue นะครับ พี่หาวจะ ดึง blue ลงมา มันก็จะติดเหลืองอีกนะครับ ทางฝั่งไฮไลท์ ส่วนทางฝั่ง shadow ก็จะเป็นไงครับ พี่หาวกลับขึ้นไปนะ ให้มันอมม่วงๆนิดนึงนะ อ่า นี่ก็ได้เยอะแล้วนะครับ ต้นทางปลายทางเป็นแบบนี้ แต่ตอนนี้เนี่ยนะครับ มันยังไม่ เขาเรียกว่า อ่า มันสีมันยังสดไปนิดนึงนะครับ พี่หาวดึง saturation ออก อืม น่า เห็นไหม ไม่ยากเลยเนาะ แล้วก็ตัว black point นะครับ พี่หาวดึงลงนะครับ พี่หาวไม่อยากให้ดำเนี่ยมันลึกมากเกินไปนะครับ อยากให้ให้ดำเนี่ยมันออกไปเลยนะครับ เห็นไหมครับ ตรงด้านนี้มันก็จะออกเหมือนกับเป็นเทาๆนิดนึงนะครับ เทาๆนิดนึง ดึง exposure ขึ้นมา วืบขึ้นมา อ่า ภาพก็จะออกโทนสว่างละนะครับ แล้วก็ดัน contrast ลงไปอีกนิดนึง อ่า ไม่ต้องมี contrast มาก เท่านี้ครับ ก็ได้ละ เห็นไหม ไม่ยากเลยนะครับ แต่พวกนี้มันต้องอาศัยความเข้าใจนะ อันนี้พี่หาวทำให้ดูเนี่ย บางคนอาจจะไม่เข้าใจว่า เอ้ย ที่พี่หาวทำอันนี้มันคืออะไรนะครับ อันนี้ก็ต้อง อืม ลองศึกษาดูนะครับไอ้เรื่อง Digital Imaging พวก Curve พวกอะไรพวกนี้นะครับนะศึกษาเกี่ยวกับ raw file มันจะทำงานได้ค่อนข้างดีนะครับ เพราะว่าจะเห็นว่าพี่หาวดึงอะไรเนี่ยมันนุ่มนวลไปหมดเลยนะครับ เนื่องจากว่ามันเป็น raw file มันมีข้อมูลให้เล่นค่อนข้างเยอะนะครับ ทีนี้มาดู vignette ปุ๊บพี่หาวใส่เข้าไปนิดนึง ให้มันมีขอบมืดๆนิดนึง เห็นไหมครับเนี่ยปิดเปิด เท่านี้พี่หาวก็จะได้อ่า Peach Tone นะครับ พี่หาวตั้งชื่อไว้ว่า Peach Tone นะครับ เป็น Pangjee Peach Tone อ่าเดี๋ยวลองปิดเปิดก่อน เห็นไหมครับ อืม เห็นไหมนะ จากนั้นนะครับเราก็สั่ง save preset นะครับ save as preset ตั้งชื่อลงไปนะ แต่จริงๆ อันเนี้ยพี่หาวมีอยู่แล้ว พอ save as เนี่ยมันก็จะได้แล้วนะครับ ทีนี้พี่หาว cancel ไปนะครับ เพราะว่าพี่หาวทำไว้แล้ว เดี๋ยวจะทำให้ดูปึ๊บอ่า ทีนี้ถ้าเกิดว่าพี่หาวอยากจะทำอีกนะ พี่หาวก็มาไงครับ พี่หาวสร้าง new version from master เดี๋ยวทำให้ดูนะ ว่ามันทำได้ง่าย ๆนะครับ new version from master อ่ะ อันนี้คือต้นฉบับอีกแล้วนะครับ กลับมาที่ต้นฉบับพี่หาวสั่ง preset ตรงนี้ แล้วก็สั่ง to how เห็นไหมครับ มี peach tone อืม จริง ๆ มีอีกเยอะแยะเลยนะ แต่ว่าเดี๋ยวไว้ค่อยๆ สอนทีละนิดทีละนิดเนี่ยมีหลากหลายเลย อันนี้เป็น peach tone Pangjee peach tone นะ มี กีวี มี brush เอ้ย breeze มีอะไรเยอะแยะเลยนะครับ พี่เลือก peach tone ที่พี่เอา preset ไว้แป๊บเดียวเห็นไหมครับ ได้แล้วทีเดียวจบเลยใน Aperture นะ ง่ายไหมครับนะ ไปลองทำดูแบบที่พี่หาวทำเมื่อกี้เนี่ยนะ แล้วก็เซฟเป็น preset เอาไว้ จะตั้งชื่อเป็นอะไรก็ได้ พี่หาวไม่ห่วงห้ามนะครับ เพราะว่าอันนี้มันเป็นความรู้ที่อยากจะเผยแพร่ออกไปนะครับ ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้คิดว่าจะอะไรมันเป็นของตัวเอง เพราะว่าพวกนี้มันไม่มีจากจบจากสิ้นหรอกนะครับ และทีนี้นะครับพี่หาวบอกก่อนนะ ถ้าใครอยากเรียน Aperture อันนี้พี่หาวขอโฆษณาแบบตรงๆเลยนะครับ ไม่ไม่ไม่อ้อมค้อมนะ ถ้าใครอยากเรียน Aperture นะครับโปรแกรมที่พี่หาวใช้เนี่ยมาเรียนกับพี่หาวได้นะครับ พี่หาวก็จะเปิดสักเดือนละครั้งครั้งครั้งลองดูในใน School ที่อยู่ใน two how แล้วกันนะครับ เอาละอันนี้เป็นของ Aperture นะ และเดี๋ยวตอนหน้าจะเป็นของ Photoshop เป็น Action พี่หาวจะทำให้ดูว่ามันแตกต่างกันยังไง แล้วก็มันจะได้ผลเป็นแบบนี้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันในตอนหน้า